อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันวันนี้เราจะมาจับ กุ้งภูเขานะครับ กุ้งกล้ามกรามกุ้งไอ้ภูเขาเรานี่ครับ
มีกบด้วยพ่อ มีกบ
ครับผม จะมีเยอะมีน้อยก็ติดตามชมแล้วกันครับผม อ่าเป็นน้ำไหลนะครับ
เทสอยู่นิ่งๆดิถ่ายอ่ะ
เจ๊ก็เห็นหน้าหน่อยสิลูก
เทสเอาหน้าตัวเองมา
ออกมาเลยเดี๋ยวปะ
อ่ะ
นี่
ตอนนี้ เราจับได้กบ กบผาครับ
จุกกบจุก กบผากบจุก นั่นเอง ขนาดมันใกล้ใกล้เคียงกับ
ฮะ
โอเค
กับเขียนน่ะกับเขียน
ไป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 เลยครับ
โอเค รับมามันจ้า
วันนี้เรามี
ไปกันเลยครับ
เจอถูกกับจุ๊บสองตัวแล้ว
โอ้กบเยอะอ่ะ
เอาเอาแกแย่งเดียวแกแย่งลูก นะมาภาพไปกัน
อุ้ยอุ้ยไอ้น้อยไอ้น้อยฝาฝาฝานี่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 แน่นี่แน่นี่แน่นี่แน่เดี๋ยวเอากล่องสองกาเอากล่องสองกา
ฮะ เอ๊ะ ไหนบอก ปากบนมาก่อน ไหนก็
นี่แน่นี่แน่
นะ
ไหนน่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งจะเพิ่ง
ตัดได้ อุ้ยปลากั้ง
ปลาปลาปลากั้งครับ เดี๋ยวนะปลากั้งปลากั้งหนึ่ง
สอง
อุ้ยอย่ามาเทงมันสิ แอดก็
อ่าเดี๋ยวไล่ไล่ไล่มันเข้าเข้าเข้า ไหนไหนไหน
เสร็จจ้า
นะนะ
ปูเอาไหม
เออปูพานเก็บมั้งอะ
ปูผาปูผาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถ่ายก่อน
จับสิเช็ด
เดี๋ยวเช็ดนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่ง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 นี่ปูผาครับปูผา
นิ่งๆสิเดี๋ยวมันก็ไปก่อนแล้วอุ้ย
ปูผา จับ
ครบ
เอ๊บเออ
เออมาใส่ข้องเลย
ไหน โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอาใส่ลูกใส่
โชว์กัน
เอาใส่
มันยังน้อยอยู่
โอเคยัดเข้าไป
เออปูผามันกล้ามใหญ่ครับตัวนี้
เออกินไปเถอะลูก
ใช่แต่เราอย่างนั้นเราก็ดู
มันต้องพูดเยอะๆหน่อย
ผมเคยเห็นแล้วอุ้ยมันใหญ่เลย
เชฟ
พูดอยู่ตอนแคสเกมพูด
ตอนแคสเกมตัวเองไม่ได้พูดสักหน่อย
แคส
เออเห็นปะน่ะ
ไม่มีไฟอ่ะ ไอ้กับพ่อพ่อเมื่อกี้เห็นแมงมุมใกล้ๆเลย
เจอแมงมุมอย่าไปใกล้มันนะลูก
แต่แมงมุมบ้านอ่ะ
มันเห็นเก็บปลาหรอ
อะไรอ่ะ
อันนั้นมัน อันนั้นไม่ใช่มันอยู่บนน้ำคือตัวอะไร
ปูอะเชฟเชฟนี่อีกตัวนึงเร็ว
เอาแม่มดมันเอาปลา
ไม่ต้องมา ไม่ต้อง
ปูผานะเนี่ยปูผาไม่ใช่ปูนานะ
ไม่ต้องมาอะไรซื้อ
เอามาโชว์เนี่ยเอ้ยจับดีๆนี่เออนั่นนะ
<laughs>
<laughs> เจอกัดหนีบ
อยากโดนไง
เสร็จแล้ว
นี่ไง
เออดักไว้
อยากไว้ อยากไว้ก็บางแล้วนะ หนูกันไว้ให้มันไป
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
แต่นี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึง
ไหนไหน โชว์ยกขึ้น โอเคไปเจ็ดกบกบ
อืม
อืม
กบกบ ไม่รู้กบ
อะไรลูก
กบกบ
โอเคลูกเอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
เอ้า นี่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 
โอเค เกือบไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้โห ปูก็เยอะครับ
เจ๊ทำหลุดมือเกือบเกือบไม่ทันอ่ะ
ตอนนี้กุ้งไม่เห็นแล้วเจอแต่ปูกับกบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ตาสี ปลาแก้ม
อะไรฟิว
ปลาแก้ม
เนี่ยตัวใหญ่โต
เนี่ยลิ้นท่าหน่อยลิ้นท่าหน่อย ไปแบบพี่เลยเด็ก
เนี่ย
อ่านี่ปะหน่อย
ดูดิหลายตัวแล้วนี่
สอง
ปลาแก้มปลาแก้ม
สาม
สามสีแล้วเนี่ย
เอาไหมน้องกระโดดลงมาเลย
ลงซ้ายนู่นหน่อยน้อยปลาแก้มน้อยเติร์ดมานี่แล้ว
โอ้โหหลายตัวเลย
หนูกระโดดลงมา
กุ้งกล้ามกรามลูก
นะ
นั่นน่ะตัวนึงเห็นไหมครับ
มือบง กินนึงเนี่ยจะได้
นั่นแหละนั่นแหละตัวแดงๆนั่นแหละ มีหลายตัวเลย
โอเคกูลงนักเข้าฟัง อีนะที่จะ
สีชมพู
ตัว
เอ้ยจับนั่นน่ะมันถอย ตัวนั้นก็ได้ตัวนั้นก็ได้เออนะเออ
โอ้
ได้ไหม
ได้ไม่ได้
เนี่ยเนี่ยกุ้งน่ะน้อยเนี่ย
นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวตีเบาๆนะเบาๆ
ได้ปลาแก้มเนี่ย จาก ได้ละหนึ่งตัว
โอ้โหมันมันไวมาก
ไงได้แล้วหนึ่งตัวปลาแก้มอ่ะบอกมาเอาปลาเอากุ้ง อ่านี่เราปลาแก้ม
ไม่เอาดอกอ้ายกูได้ละสองตัว
นั่นแหละปลาแก้มนั่นแหละปลาดีออดหลอด
ไป ปลาแคมกระลอกเอาเนี่ยอ้ายได้ละสามตัว
เดือนหาตาย
ทำไมไม่เอาที่คีบมา
กระลอกเอาใช่ไหมใช่ใช่ใช่กระลอกเอา
อาเบโอเลย
นี่ว้าวตายแล้วทำไมโง่จังเลย
มา เอาตัวมูน
หาตัวที่ตัวไปไหนปลาแก้มอ่ะ
ช่วยไหม
นกไปตันเลย เฮ้ยแต่ละหางหูเราปังขึ้นเงาไปเงาเงา อืม เนี่ยนั่นก็พูด นั่นก็พูดพูด
โอ้ยมันไวมากเลยกุ้ง ตัวใหญ่นะแต่มันไวอ่ะ
ทำไม
เงาเรา
ปลาแคมอ่ะปลาแคม
มันหนัก ลุงว่าเนี่ยมันไปแค่รู้นะ น้องผม
จะห้ามกันนะ
ตายไปแล้ว ว่าได้กินหาซื้อ
เห็นไหมครับกุ้ง
หาซื้อ
ตาแดงๆ
ไม่ต้องแล้วมันเปียกแล้ว
เอ้ากี้กุ้งอยู่ที่ก้อนหินนี่มันนี้มัน
หน้าปะปูนะปูนะปู
ปูหายมันอยู่ตรงเนี้ย
นะครับกุ้ง โอ้โอ้โอ้ น้ำน้ำ เจอไหมครับ เห็นไหม เจอเจอไหม นั่นแหละนี่นี่มีตัวนึงอย่าลงอย่าลงมา เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาเลออยู่เห็นเหรอ
อุ้ยไวมาก
ตรงไหนอ่ะ
กุ้งเยอะมากแต่จับไม่ได้เลย นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวใหญ่ปูตัวใหญ่ เช็ดปูผา ปูผาปูผา โอ้โหน้ำลึกเหมือนกัน
อืมจะเก็บกุ้งที่ไหน
อ่าเรียบร้อยครับปูผา
อ่ะไอตัวนั้นนะ ที่อันสีที่หนูเก็บ ก็ตรงนี้เป็นโคลนไอตรงนี้มัน
เฮ้ยเจออีกตัวแล้วเช็ดปูปูปู จับมัน เอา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 
โอ้ คือมันแบบมันเป็นโคลนอ่ะ มันเป็นโคลนด้วย อย่า อย่างลงมาขึ้นมา เออ
อย่างใหญ่
โอ้ได้กบ จุกตัวนึงครับ
บดจุก
ดาบยืดตก
เหนียวนั่นเนี่ย
ครับผม กุ้ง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 
ไปไหนหมดวะกุ้ง
ล้อมมันให้หมดล้อมมันให้หมด นี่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 
อ้ามเนี่ยกุ้งแล้วลอยลงมาที่จะเจอ
ดักไว้
ไหน
นี่ดักไว้
โอ้สองตัว นี่อีกตัวหนึ่ง นี่
เอาเอาเอา
นี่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 ตาแดงๆนี่
เรียบร้อย
อ๋อไปแล้ว
อ้าวไปเรียบร้อย
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เธอดักดีๆ
ได้แล้วหนึ่งตัว อุ้ยหนีบมือ
โอ้โหครับ
อันนี้ปลาแคมนะครับ
กว่าจะได้
ไหนไปไหนอีกแล้วเมื่อกี้เห็นตา
เดี๋ยวโชว์กล้ามก่อนโชว์กล้ามมัน
ไม่มีกล้าม
นี่นี่ไง
ไม่ ขี้มือพี่ด้วยเมื่อกี้ นี่นี่อีกตัวหนึ่งนี่เนี่ยเก็บ
นี่ครับ นี่แหละครับ
แอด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 ไปไหนแล้วแอด
กุ้งภูเขา
แล่นเอาไปพ่นเลยเหรอ
อ่ะ
บอกกุ้งน้อย
ปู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 ผา
เอาใส่ใส่ใส่
ตัวเล็กนิดเดียวเองปูผา
ปล่อยไหมปูเล็ก
นี่มันแอบอยู่นี่ไงกุ้งนี่ไง
เนี่ยตัวใหญ่เมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ใครได้
แม่น้อยพลาด
ไปแล้ว
บูตัวไม่ พลาดกุ้งตัวหนึ่งที่มันอยู่ในนี้
โอ้โห
ไหนตัวไหนเช็ดตัวใหญ่อะ
ได้ตัวใหญ่แล้วครับกุ้งใหญ่
ฝากถือหน่อย
ไหนยังไง
ฝากถือหน่อยได้ไหม
ก็มาใส่ในข้องสิลูกจับมาใส่
ทีมมันอย่างใหญ่เลย
อือหือ
นี่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะกุ้งนี่เนี่ยกุ้งแม่น้ำ
จับใส่เลยลูกโอเค
อืม
ตาแดงเปิ่งลึง
โอ้
ตัวใหญ่นะครับ
น้อย
เอาหิงเช็ดเอาหิงให้แม่ไป
ได้อะไร
เอาใส่
ปลาเข้มลายกุ้งนี่นี่เนี่ย
ปลาแค่มาเอาหิงตั้งกะ
เนาะ
คุยติดหัวกะ
เห็นไหม หิงหึง
ไหนพอละ กะอย่างก่อน
ใช่ฮะ
ไม่ค่อยทำ
ถุงมือพุดได้ละ
มาทำไมเนี่ยมาก็ไม่ช่วยอะไรเลย
นี่แค่ถุงมือพุด
ตัวถุงมือละบอกฟิวมันของเอาโบยมาเหรอ
เช็ดเช็ดเช็ด
มือเปิด
ล้อมเร็วล้อมล้อมฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอาเบาๆเอง
นี่นี่
เป็นไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
นี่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  เอามือเข้ามาเอามือเข้ามาล้อมล้อมล้อม
นี่นี่ปลาเข้ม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 ไงปลาเข้มปลาเข้มปลาเข้ม
มันบอกเอาก่อน
อ้าว
บอกมาหิว
มันไปตั้งนานแล้ว
โอ้
เอากูบอกว่าเอาหือปานเอาหือปาน
มาเอาละ
โห ปูตัวใหญ่ครับ
อะไรมานี่จัดการเอง
อะไรอ่ะ
ปูใหญ่มากปูใหญ่มากใหญ่มาก
ลบลบเอาปูเหรอ
ดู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 หนูมันจะหนีบหนู มันตัวใหญ่มาก
อ๋อ มันว่ายมาขีดมือ
จับสิจับสิ วับ
ได้ไหม
ตัวใหญ่มากครับตัวนี้
โอ้โห
ไอตัวเท่าไอที่พี่ฟิวจับได้นี่หว่า
อันนี้ตัวใหญ่กว่าที่ฟิวได้ไม่ใช่เหรอ
ตัวใหญ่มากเลย
เออ
นี่โอ้โห
ใกล้เคียง
ปูผาปูผาเออ
โอ้โห ปูโค้ง
ปูผา
มันเท่ากันเปล่าวะดูก่อนนะ
อีน้อยปลาแคมน้อย
อ่ะใส่สิ
เละดิ
เนื้อเยอะมากเลยครับตัวนี้
โอเค
เออเออพี่นี่เนี่ย
ฮุบอืม
มาไม่ก็กีบนั่นให้กับกีบปลาให้กัน
อบหน่อซูกี้
มองดีๆมองดีๆ
ต้องอยู่ในวังไงกุ้ง
โอ้โหปูตัวใหญ่อีกแล้วครับตัวใหญ่ตัว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่
เอ้ยอย่าอย่าอย่าขยับอย่าขยับ
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้หนูจับได้
ปูตัวใหญ่เลยอ่ะ
ไอ้ตัวนี้ง่ายๆหนูเจอตัวใหญ่เท่านี้บ้างแล้วหนู
เออ ตัวใหญ่อีกแล้วครับ เรายิ่งขึ้นมาลึก เท่าไหร่แล้วก็ยิ่งเจอตัวใหญ่ครับ ปูผาเนื้อแน่น
ในจริงก็หนีบดิ
กุ้งไม่เอาแล้วนะเอาปูครับตอนนี้ เจออีกแล้วครับเจอครับเช็ดเอ้าเดี๋ยวตอนนี้ให้ลูกจับครับ น้องเช็ดจับจับตัวใหญ่เกือบเท่ากันเลยมาให้พ่อ ตามสุดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อส่องก่อน นี่ นั่นแหละ เอาอือหือ อือจับได้แน่นเอออย่างนั้นนะชัวร์ ยกขึ้นหมุนหมุนดูนะ ตัวใหญ่เหมือนกันครับ
เปิดถุง
อ่าเปิดถุงเปิดถุง
เราห้ามพลาดตัวนี้เพราะตัวนี้ใหญ่
หนูมัดถุงยังไงวะเนี่ย
มาถึงแบบเด็ก มาถึงแบบหนู
ปลาเช็ด
ไปยังมา
ปลาครับปลาครับ นี่เห็นไหม นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมใต้ใบไม้สีสีน้ำตาลเนี่ย
เชฟจับมือเปล่าดิเชฟ
เฮ้ย
กบ
กบไปอะช่างมัน เห็นไหมเนี่ย เนี่ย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  เนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยใต้ใบไม้เนี่ย
อ๋อใต้ใบไม้สีเขียว
เชฟไม่จับเหรอเชฟ
อ่ะ อ่ะ อ๋อ ปลากั้ง อ๋อเรียบร้อย
เอา
<laughs> ไปแล้ว
ช่างจริงๆอ่ะเราใช้สวิงนะ แล้วเราต้องใช้ไอ้นั่นเอามาดักแล้วก็ให้มันไปเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับมันตัวเล็กปล่อยมันไป
ถ้าไม่มีถ้าตัวใหญ่อ่ะเดี๋ยวให้ ถ้าคนไม่มีสวิงมาจับ
ใจเย็นๆเย็นๆเราต้อง
เดี๋ยวมันจะอยู่ตรงแบบขอบๆเนี่ย
ใช่เราต้องมองดีๆ
ขอบๆไอ้ตรงกลางๆไม่ค่อย นี่ก็พี่มิ้นนะ เฮ้ยพ่อเมื่อกี้ปลากระโดดแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยปลากระโดด
อย่างนี้มั้ง
อันนี้คือปลาภูเขาครับ
เฮ้ย
เขาเจอไฟเขาแบบ แบบงงครับ ไปไม่เป็นเลยหมุนซ้ายหมุนขวาอย่างเงี้ย
จับได้ไหม
ปล่อยเขาไปเจอปูครับเจอปู เข้าตรงหินแล้วเข้าตรงหินแล้ว
อยากถ่าย สวย
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม เข้าตรงหินเนี่ย
สติ เอาหินออก
นี่ครับ นี่เนี่ยตรงหินนะเห็นนะ
ไม่เห็น
เออนะ
ไม่เห็น
มาดูใน
น่
อะไรเลย
กล้องดิ ไอโซพอด โอ้ ทำไมไม่ถ่ายตอนที่เขาจับอ่ะ อู้ตัวใหญ่ตรงไหนอ่ะ
ไม่ถ่ายเชฟจับทำไมเชฟไม่จับอ่ะ
ติดเนี่ย ติดตรงที่ตีน
นะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใช้ได้อยู่ มันเป็นใช้ได้อยู่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ใช้ได้
อ่ะ ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
โอเค เมื่อกี้พ่อดึงมัน